เอาละครับ ตอนนี้ patch ใหม่ยังไม่เข้านะฮะสำหรับเซตห้าผมดูมา โอ้โห เรียนรู้ใหม่หมดเลยจริงๆนะฮะตั้งแต่ไอเทมที่มีระบบ curse Chosen ที่หายไป skin ตัวละครใหม่ที่ถ้าคนไม่เล่น LOL ก็คนอาจจะต้องเรียนรู้ใหม่นะฮะจำกันใหม่ แต่ตอนนี้ยังไม่อัพเรามาเล่น patch เก่ากันก่อนฮะ สี่จุดห้า ในรอบแรกครับ หยิบมาเป็นเมาไข่มาคู่กับน้ำตาฮะ มาดูกันครับว่าวันนี้ไอเทมจะเกลือไหมโอ้โห โอเคฮะ อย่างน้อยก็ได้เสื้อมาใส่ และก็ได้คาถามาทำเป็นล็อกเก็ตนะฮะ และตัวในรอบที่ หนึ่งขีดสามฮะเป็นเมาไข่อีกตัวหนึ่งนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งตังเหลือหนึ่งบาท ผมว่าผมหยิบมาเป็นเอลิสก็แล้วกันนะครับ เผื่อว่าจะได้ไปทางลัทธิไม่ก็ผู้ป้องกัน อาจจะไปช่วยเสริมคู่กับเมาไคได้ฮะ ถ้าไปทางภัยโบราณมันจะมีตัวราคาครับที่มีผู้ป้องกันนะฮะ ก็มาคู่สร้างเกราะป้องกันได้ครับอ่ะในรอบนี้ครับไอเทมเป็นยังไง โอ้โห ข่าวจัวอันนิดเดียวออกมาเป็นยูมิฮะวิญญาณ ซึ่งก็อาจจะเอาไว้ก่อนครับ ตอนนี้มีเอลิสอีกตัวหนึ่งและก็มีทวิตเตอร์เฟสมาเป็นลัทธิอีกตัวหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมเอายูมิลงไปก่อน อย่างน้อยก็ได้หงได้ฮิวนะฮะ อ่ะ มาดูไอเทม <laughs> ข่าวจัวไม่พอมันได้มาเป็นตังค์ด้วยนะฮะ แม่ได้มาเป็นไอเทมสักชิ้นหนึ่งก็ไม่ได้ครับ แต่ตอนนี้ฮะได้เอลิสขึ้นเป็นสองดาวแล้วนะฮะ เดี๋ยวเอาลัทธิลงไปก่อน ตอนนี้วลาดมาแล้วครับ ก็ได้ครบสามแล้ว จากที่ผมเช็คดูแล้วนะฮะ ไม่มีคนเล่นลัทธิครับ วันนี้อาจจะเล่นเป็นลัทธิอีกสักคลิปหนึ่ง มาตอกย้ำความเล่นง่ายนะฮะ ใครที่มือใหม่อยากจะเข้ามาเรียนรู้ฮะ ผมคิดว่าลัทธินี่เป็นอะไรที่ไม่ต้องทำอะไรมากมายครับ เพียงแค่เก็บสะสมตัวให้ครบ แล้วก็หา Chosen ให้ตรงกับภาษาลัทธินะฮะ แต่ในช่วงแรกๆอาจจะต้องทำใจนะ มันอาจจะแพ้ยับหน่อย เพราะว่ากาลิโอที่ลงมาเนี่ยมันยังไม่เก่งมาก ต้องรอให้ขั้นสุดถึงจะโหดฮะ และในรอบที่ สองขีดสอง ครับ มีเป็นไดอาน่าฮะ Chosen ตอนนี้ก็มีเอลิสมาอีกตัวนึงครับ ผมอาจจะขายตัวทิ้งทั้งหมดเพื่อเอาดอกเบี้ยนะฮะ และไอเทมเนี่ยผมว่าล็อกเก็ตนี้ใส่ให้เลยก็ได้ครับ โดยการเอาเสื้อนะฮะ เสื้อเกราะนี่ไปคู่กับคาถา มันจะได้เป็นล็อกเก็ตนะฮะ เอาไว้สร้างเกราะป้องกันให้ตายยากขึ้นมาอีกนิดนึง ซึ่งจะสร้างระยะสองช่องรอบตัวจากผู้ใส่นะฮะ ระยะนี้ก็จะยาวไปถึง Twisted Fate นะฮะ ผมว่าวางไว้มุมๆเลยเพื่อที่ว่าจะไม่ได้โดน damage มากมาย และตอนนี้ฮะกาลิโอลงมา ดูดูแล้วน่าจะสู้ไม่ได้ครับ damage เราไม่ค่อยมีนะฮะ กาลิโอตอนนี้ก็ยังไม่เก่งครับ Twisted Fate ก็แค่หนึ่งดาว damage ไม่ได้มากมาย รอบนี้แพ้ไปครับ และก็มาเป็น Twisted Fate ครับกลุ่มลัทธิฮะ Chosen โอเคพอดีเลยนะฮะได้เป็นตัวสองดาวด้วยเพียงเท่านี้ฮะเราก็สะสมตัวให้ครบฮะโดยไม่ต้องใช้ตาหลิวก็ได้นะฮะทำให้ไปถึงเก้าตัวได้เลย รอบนี้ครับเราเจอกับขุนศึกฮะ Chosen ขุนศึกนิดารีมีทับหน้าขั้นหนึ่งและก็ดูเหมือนว่าจะมีแม่นปืนด้วยนะฮะโดยเอานิดารี่ครับมาคู่กับซินเวอร์ฮะและตอนนี้กาลิโอลงมาฮะยังทำอะไรได้ไม่มากเหมือนกันครับซึ่งในรอบนี้ผมเอาไพ่ลงไปฮะแต่ไพ่ไม่มีอะไรเลยนะฮะหนึ่งดาวด้วย damage ก็ไม่ถึงรอบนี้ก็แพ้ไปเหมือนเดิม ข้อเสียของเราก็คือตอนนี้ไม่มีอะไรเลยนะฮะแต่ก็มีข้อดีตรงที่ว่าตอนนี้เราได้เลือกก่อนฮะคิดว่าน่าจะเอาเป็น Kalista ก็แล้วกันนะครับเอามาทำ damage เพิ่มเติมและเดี๋ยวลงในตัวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นหกตัวแล้วสำหรับลัทธิฮะ กลับมากันที่บ้านของเรานะฮะอ่ะเดี๋ยวมาเคลียร์ตัวกันหน่อยฮะได้มาเป็นยี่สิบบาทได้ดอกเบี้ยสองบาทนะฮะส่วนไอเทมครับตอนนี้ได้มาเป็นดาบ บี เอฟ Sword ฮะเดี๋ยวดูสักหน่อยว่าไอเทมนี้น่าจะสร้างเป็นอะไรดีซึ่งก็คิดคิดไว้ครับก็อาจจะเป็น Giant Slayer นะเอามาคู่กับธนูนะฮะเป็นไอเทมที่ช่วยเสริม damage เวลาตีตัวแท้งนะฮะอ่ะตอนนี้ครับผมเอาไพ่ขึ้นไปด้านหน้านะฮะเพื่อที่ว่าจะได้รับเกราะป้องกันนะฮะแต่เดี๋ยวไพ่เนี่ยก็จะโดดไปด้านหลังอยู่ดีแต่มีข้อดีก็คือได้เกราะนั่นแหละ ในรอบนี้ครับเจอกับเทวะนักด่วนนะฮะอ่ะมาดูครับว่าไพ่โดดไปไหมโดดไปฮะเรียบร้อยก็ช่วยยื้อชีวิตไปได้อีกนิดหนึ่งนะฮะแต่จะสู้ไหวหรือไม่อันนี้ไม่แน่ใจครับฝั่งเขาลงมาห้าตัวฮะลงแต่เวลไม่มีดอกเบี้ยนะฮะฝั่งเรานี่เน้นดอกเบี้ยเน้นเก็บตังค์ก่อนนะต้นเกมถึงแม้ว่าจะแพ้ก็ช่างมันนะฮะผมไม่ค่อยแคร์อยู่ละและในรอบนี้ครับก็เก็บชัยชนะไปได้ฮะตัวสองดาวเรามีเยอะกว่านะ แม้ว่าตอนนี้จะชนะฮะแต่สถานการณ์ตอนนี้ยังไม่ได้ดีขึ้นมากมายนะฮะต้องรอให้กาลิโอขั้นสองมันจะดีขึ้นมาอีกนิดหนึ่งแล้วไปขั้นสามฮะจะดีที่สุดเลยนะฮะ อ่ะมาลองดูกันในรอบนี้ครับเจอกับวิญญาณมังกรนะฮะดูดูแล้วน่าจะใช่ฮะทริสทาน่าเป็น Chosen และก็มีเป็นแสงม่วงๆฮะอยู่ที่ตัวของแบรนด์ครับตอนนี้ฮะกาลิโอลงมาฮะตีทริสทาน่าไปตัวหนึ่ง stun ไปซึ่งก็เริ่มล้วงเข้าไปถึงแนวหลังแล้วฮะไม่น่าจะไหวอยู่ดีครับมังกรนี้ยิงแรงมากเลยและสองดาวเขาก็เยอะด้วยนะแบรนด์นี้ก็ตีฟรีครับรอบนี้ก็เลยต้องแพ้ไปฮะ มาเข้าสู่รอบ creep ครับมีเป็นไพ่ไม้ตัวหนึ่งนะฮะตอนนี้เก็บเงินได้สามสิบแล้วครับขาดอีกยี่สิบเราจะใช้เงินได้แบบอิสระละ อ่ะมาดูของกันในรอบนี้ครับจะออกมาเป็นอะไรเอ่ย ได้มาเป็นน้ำตาฮะตอนนี้น้ำตาสองอันแล้วนะครับเป็น blue buff ได้แต่ก็ไม่รู้จะเอาให้ใครฮะตอนนี้อยากได้ธนูฮะจะไปเน้นเน้นทาง Kalista มาดูของชิ้นที่สองกันครับโอ้โหต่างครับเรียบร้อยเลยและของชิ้นที่สามของเราฮะโอเคได้ธนูแล้วนะฮะทำเป็น Giant Slayer ได้แล้วครับแต่ตอนนี้ฮะ Kalista ผมยังไม่ได้ลงไปฮะไพ่ตอนนี้ก็เป็นสองดาวนะครับต้องรออีกสักรอบหนึ่งเลเวลจะขึ้นพอดีฮะในทุกๆรอบเนี่ยจะได้ อี เอ็กซ์ พี สองแต้มนะ และก็น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนของทีมเราฮะตอนนี้กาลิโอเราขั้นหนึ่งครับรอบนี้ฮะเจอกับแล่นปืนครับสามดาวทิสทาน่าไอเทมก็มีเป็น Hand of Justice ฮะตีแล้วอาจจะดูดเลือดหรือสร้าง damage เพิ่มเติมได้นะฮะซึ่งก็ดูเหมือนว่าเลือดจะไม่ขึ้นเลยฮะเป็นการสร้าง damage เพิ่มเติมซ้ำมากกว่านะฮะและในรอบนี้เราก็แพ้ไปครับ โอเคครับลงเป็นตัวที่ห้าได้แล้วครับตอนนี้ได้ไพ่มาอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวลง Kalista ลงไปก่อนแล้วทำเป็น Giant Slayer นะฮะเอามาสร้างความเสียหายเพิ่มเติมกับตัวที่มี เอช พี มากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ครับวางไว้หลังๆเลยฮะเกาะเกิดอะไรนี้คงไม่ต้องใช้นะ ก็หวังว่าคงจะได้ตีฟรีครับในรอบนี้เจอกับนักสู้ฮะและกาลิโอของเราตอนนี้ขั้นสองแล้วฮะน่าจะมีประโยชน์มากขึ้นแต่ก็ดูเหมือนว่าจะเหนื่อยหน่อยฮะเพราะว่าสองดาวเขาบานเบิดเลยฮะ Kalista ของเราก็เพิ่งจะหนึ่งดาวครับ damage ยังไม่มากมายนะแต่อย่างน้อยก็ได้ตีฟรีอยู่นะฮะตอนนี้ฝั่งเขาครับเหลือแค่สามตัวฮะฝั่งเรายังมีอยู่สามตัวรวมกาลิโอด้วยและก็เรียบร้อยไปฮะกาลิโอแตกไปครับเหลือไพ่กับ Kalista ฮะยืนไม่ไหวแล้วฮะ damage ถึงหรือเปล่าเมาไคแตกไปแล้วฮะชัยวาน่าตัวสุดท้ายเรียบร้อยครับโอ้โหเกือบตายไปเหมือนกันแต่ก็ได้ตีฟรีนะสำหรับ Kalista ถือว่าโชคดีและเมื่อกี้ดูเหมือนว่าจะมีเป็น silver ฮะผมไม่ได้ดึงผมลืมไปเลย <laughs> บอกตรงๆว่ามองไม่เห็นนะฮะอ่ะไม่เป็นไรตอนนี้เราได้หกแล้วขาด silver ขาดอาร์ทร็อกขาดซิเลียนนะฮะสามตัวสุดท้ายในตอนนี้ก็ไม่มีอะไรให้สุ่มครับตัวสองบาทเราสองดาวหมดละตัวหนึ่งบาทเราก็สองดาวหมดละอาจจะไปสุ่มเวลแปดเลยลบๆกันเหมือนเดิม เราจะลงเวลยาวๆสามเลเวลฮะแบบไม่สุ่มเลยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเสี่ยงอยู่เหมือนกันเพราะว่าไม่มีตัวเล่น <laughs> และในรอบนี้ครับเจอกับขุนศึกฮะดูเหมือนว่าจะมีเป็นนักสู้ด้วยนะกาลิโอตอนนี้ก็ลงมาช่วยโจมตีแล้วครับไพ่ skill ไป stun ไปกันทั้งกลุ่มเลยช่วยยื้อเวลามาได้พอสมควรฮะและ Kalista ของเราตอนนี้โอ้โหแต่แตกไปแตกไปแต่ก็ไม่เป็นไรครับเหลือตัวสุดท้ายฮะนิดาลี่ทำอะไรไม่ได้ครับชนะไปในรอบนี้ เดี๋ยวครับพอขั้นสองฮะชีวิตก็เริ่มดูดีขึ้นฮะถึงแม้ว่าจะมีตัวที่แบบว่าไม่ได้เก่งมากมายไอเทมก็ไม่ได้มีดีมากมายแต่กาลิโอถือว่าแบกจริงๆครับอ่ะส่วนตัวในรอบนี้เนี่ยเราจะเลือกเป็น Kalista ฮะได้ดาบ บี เอฟ Sword ด้วยนะอ้าวอดหยิบมาเป็นเคลก็ได้ฮะโอเค บี เอฟ Sword เหมือนกันแหละเดี๋ยวเอาไปขายทิ้งแล้วก็เอาไปใช้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ ตอนแรกคิดว่าจะได้ Kalista สองดาวแล้วนะฮะมันก็จะดูดีขึ้นนะสบายสบายมากขึ้นฮะแล้วก็ บี เอฟ Sword นี่ตอนนี้ไปคู่กับน้ำตาก็ไม่ work เท่าไหร่สำหรับทีมของเราครับมาดูไอเทมในตาเกียงฮะมีเป็นกำปั้นนะครับเดี๋ยวเอา silver ลงไปก่อนฮะตัวที่หกส่วนกำปั้นคู่กับ บี เอฟ Sword เนี่ยถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็น Infinity Edge นะฮะก็จะมอบโอกาส Critical หรือว่าจะทำเป็น Hand of Justice ก็ได้นะฮะซึ่งตัวแบกตอนนี้ผมจะเน้นไปที่ Kalista ครับเดี๋ยวดูกันอีกทีฮะว่า เอาเป็นอะไรดี Hand of Justice ก็ดี Infinity Edge ก็ดี มันดีกันคนละแบบครับเลือกไม่ถูกฮะอ่ะในตอนนี้ครับเจอกับเทวะนักดวลมีเป็นแจ็คสามดาวครับตอนนี้กาลิโอลงมาฮะ stun ไปแทบทุกคนฮะแล้วก็มีเขียวด้านหลังตีฟรีแต่ในตอนนี้ฮะแจ็คยังตีไม่เข้านะยังตีแจ็คไม่เข้าเลยกาลิโอของเราใกล้จะแตกนะครับไม่ไหวแล้วฮะดูเหมือนว่าในรอบนี้เนี่ยจะแพ้นะฮะเหลือแค่ซิลเวอร์ตัวสุดท้ายทำอะไรได้ไม่มากครับแพ้ไป มีเป็นวลาดครับขึ้นเป็นสองดาวแล้วนะฮะยืนหน้าได้หนาขึ้นอีกนิดหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมทำเป็น blue buff ให้เลยแล้วกันนะฮะแล้วก็ไอเทมเป็น Infinity Edge นะฮะให้กับ Kalista น่าจะดีแต่ก็มีข้อเสียหน่อยหนึ่งตรงที่ว่าตอนนี้มันตีไม่เร็วนะฮะภาษานักดวลก็ไม่มีซึ่งอาจจะต้องหาตะหลิวมาเสริมครับหรือไม่ก็ทำเป็นนักดวลในช่วงท้ายเกมนะครับเพราะว่ากลุ่มลัทธิเนี่ยมันมีแปดตัวรวม Chosen ก็เก้ามันจะเหลือช่องว่างหนึ่งตัวเป็นนักดวลก็ได้นะฮะถ้า Kalista โหดจริงๆอาจจะช่วยเสริมในส่วนนั้น ก็ในกรณีที่ Kalista ได้ตีฟรีฮะส่วนในรอบนี้ครับเจอกับมั่งคั่งฮะมีเป็นนักสู้สามดาวก็มีเป็นทามเคนครับแนวหน้าเขาหนาจริงๆฮะดูเหมือนว่าจะไม่ไหวครับ Kalista ของเราแตกไปแล้วนะฮะไอเทมอยู่ที่ Kalista หมดเลยไม่รอดครับ โน่นแหละครับจะโหดอีกทีก็โน่นเลยฮะขั้นสามกาลิโอนี่จะโหดมากขึ้นฮะอ่ะมาดูไอเทมรอบ creep กันครับว่าจะออกมาเป็นอะไร สิ่งที่อยากได้ตอนนี้ฮะอยากเป็นไอเทมที่เสริมความเร็วให้กับ Kalista ฮะแล้วก็ได้ธนูมาอันหนึ่งได้เสื้อได้น้ำตามาซึ่งในรอบที่แล้วครับก็มีเป็นมอร์กาน่ามานะฮะเป็นผู้ดูดกลืนได้ด้วยนะครับเห็นว่าไปคู่กับกลุ่มลัทธิได้ดีมากๆเลยนะฮะเพราะว่าผู้ดูดกลืนเนี่ยจะทำให้สมาชิกในทีมเนี่ยดูดเลือดกลับมาได้ด้วยนะครับซึ่งมันก็ช่วยยื้อให้เราเนี่ยตายยากมากขึ้นนะฮะส่วนไอเทมฮะตอนนี้ผมอยากให้ไพ่สักชิ้นหนึ่งนะฮะก็อาจจะทำเป็น Frozen Heart นะไพ่เป็น Assassin นะโดดไปล้วงด้านหลังนะฮะทำให้ตัวด้านหลังของฝั่งเขาเนี่ย slow นะฮะซึ่งคิดว่าน่าจะมาช่วยทีมได้ดีและในรอบนี้ก็เจอกับแม่นปืนนะฮะสามดาวทิสฮาน่าไพ่กระโดดไปหาทิสฮาน่าฮะฝั่งเขามีเป็นไดอาน่าสามดาวด้วยนะฮะแต่ก็เหมือนว่าจะไม่ไหวฮะจำนวนตัวน้อยกว่าถึงสองตัวครับฝั่งเขาเพิ่งเวลห้าฮะเน้นๆทำสามดาวไปแต่เกมนี้ดูเหมือนว่าสามดาวจะไม่ได้ peak มากมายฮะมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ผมไม่ค่อยสุ่มนะฮะต้นเกมอาจจะไปสุ่มในช่วงเวลแปดเวลเก้าทำตัวสามบาทสี่บาทห้าบาทนะฮะให้เป็นสองดาวสามดาวมันจะ peak กว่าครับอ่ะตอนนี้ฮะ Azir มาอีกตัวนะฮะเป็นผู้ป้องกันก็ได้นะครับใช้ไปก่อน อาจจะใช้แก้ขัดฮะระหว่างที่รอตัวกลุ่มลัทธิให้ครบเก้านะครับในรอบนี้ฮะเจอกับวิญญาณมังกรฮะกาลิโอตอนนี้ก็ลงมาแล้วครับทำ stun กันไปและก็เรียบร้อยฮะชนะไปในรอบนี้ครับสามดาวทีมนี้ก็มีเป็นทิชาน่าเหมือนกันนะฮะแต่ก็ไม่ไหวอยู่ดีกาลิโอโหดจริง มากันที่รอบ สี่ขีดสาม ฮะตอนนี้เดี๋ยวผมเอา Azir ลงไปแทนซิลเวอร์ก็แล้วกันนะฮะได้ผู้ป้องกันมาขั้นหนึ่งด้วยทำให้รอบๆตัวของเอลิสเนี่ยได้เกราะป้องกันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเอาทหารครับมากันหน้าของ Kalista สักหน่อยจะได้ตีฟรีขึ้นมานิดนึงฮะซึ่งในตอนนี้ก็อยากได้เป็นไอเทมเพิ่มระยะนะฮะโดยเอาธนูกับธนูมารวมกันครับซึ่งมันก็เป็นทางเลือกฮะว่าเราจะไปอย่างนี้ต่อไปหรือว่าจะไปทางกลุ่มลัทธิให้ก้าวฮะโดยการสละผู้ป้องกันหรือผู้ดูดกลืนสักอย่างหนึ่งฮะและผมก็คิดว่าผมยังไม่ตัดสินใจกันแล้วกันนะตัวไหนสองดาวตัวไหนที่มีแววที่จะมาเยอะกว่าก็อาจจะไปทางนั้นครับรอบนี้ฮะเจอกับขุนศึกครับมีเป็นแคททาลีน่าฮะมาล้วงครับแต่ล้วงเข้ามาไม่ถึง Kalista ฮะตอนนี้ Kalista ตีฟรีมากๆแต่ก็เหมือนว่าจะตีไม่ถึงเหมือนกันฮะนี่คือเหตุผลที่อยากได้ไอเทมเพิ่มระยะนะขาดธนูอีกแค่อันเดียวนะครับเดี๋ยวไปหากันในรอบไอเทมที่จะถึงนี้ฮะจะได้เจอหรือเปล่าจะได้เก็บหรือเปล่าต้องมาดูกัน มาดูกันครับมีธนูอยู่อันหนึ่งนะฮะกับตัวห้าบาทสองตัวฮะเป็นตัวสีทองอ่ะมาดูฮะว่าจะได้เลือกหรือเปล่าครับคิดว่าอาจจะมีโอกาสได้เลือกนะเพราะว่าคนอื่นอาจจะเอาเป็นตัวห้าบาทตัวสี่บาทไปครับและธนูอยู่ที่ตัวสามบาทครับอาจจะถึงมือเราอ่ะและก็มาแล้วครับตอนนี้ฮะเดินไปถึงหรือเปล่านี่ไงฮะเขาเอาเคลไปโอเคเนี่ยฮะเราอยากได้ไอเทม โอเคครับเรียบร้อยแล้วฮะตอนนี้ได้ไอเทมเพิ่มระยะแล้วนะฮะได้ตีฟรีๆแน่นอนครับและก็มี Azir ฮะปิดทางเข้าอยู่ซึ่ง Azir เนี่ยก็ใช้ skill ผลักศัตรูออกไปได้นะครับทำให้ไม่น่าจะเป็นห่วงอะไรตอนนี้ก็เหลือแค่ว่าทำ Kalista ให้สองดาว รอบนี้ครับเจอกับขุนศึกครับสามดาวสองตัวมีทับหน้ามาด้วยฮะขั้นหนึ่งครับมาดูนะฮะว่าจะสู้ได้หรือไม่ฮะและก็เนี่ยฮะ Azir skill ผลักศัตรูออกไปฮะเล็กน้อย Kalista ตอนนี้ก็ตีฟรีมากๆครับคือไม่มีใครที่จะมาหยุด Kalista ได้เลยอ้าวโดน skill ของแคทเธอรีน่าฮะแตกไปครับคือทหารแนวหน้าที่อยู่ข้างหน้าของ Kalista ฮะตายไปซะก่อนครับทำให้เจาะเข้ามาถึงนะฮะโอ้โห skill แคทเธอรีน่านี่แรงจริงขนาดอยู่ไกลๆยังตายเลยนะฮะอ่ะไม่เป็นไรตอนนี้หวังขึ้นสองดาวก่อนฮะสำหรับ Kalista และก็ได้อาร์ทรอกมาแล้วครับเอามาดึงนิดาลี่ที่ตีฟรีเมื่อกี้ได้นะครับซึ่งเมื่อกี้เนี้ยเนี่ยนิดาลี่ skill ฮะไปโดนทหารครับทหารของเราก็เลยตายเร็วแนวหน้าของ Kalista ก็เลยแตกไปนะครับก็เอาอาร์ทรอกเนี่ยฮะมาแก้ทางครับและ Kalista ตอนนี้สองดาวแล้วนะฮะกับเงินตอนนี้เหลือแค่สามสิบ รอบนี้ครับเจอกับนักด่วนเทวะฮะมีเป็นลีซินลงมาพร้อมที่จะเตะอาร์ทรอกครับแต่อาร์ทรอกตอนนี้ skill โอ้โหนึกว่าจะได้ skill แต่ไม่ได้ skill ฮะโดน disarm ไปซะก่อนและก็ตายฮะและในตอนนี้เนี่ยมีเป็นกาลิโอลงมาฮะมาช่วยโจมตีทางขวาเก็บไปได้ฮะทางซ้ายแจ็คก็ตายครับและก็เรียบร้อยฮะชนะไปในรอบนี้ มีตัว ห้า บาทเป็นสเวนครับ ผู้ดูดเกลนผู้ดูดเกลนเอาไปแทนมอร์กาน่าก็ได้ฮะแต่มอร์กาน่านี่ skill ดีนะเอามาลดพลังโจมตีของศัตรูได้นะฮะซึ่งระยะเนี่ยค่อนข้างกว้างมากๆครับส่วนสเวนเนี่ยไม่เคยใช้จริงๆนะฮะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะลองดูว่าจะคุ้มไม่คุ้มนะฮะไหนๆตัว ห้า บาทมันน่าจะเก่งกว่ามอร์กาน่านะแล้วก็เรียบร้อยครับขายไปฮะคิดว่าไม่ผู้ป้องกันก็ไปผู้ดูดกลืนนี่แหละสักสายหนึ่งอาจจะไม่ทำเป็นนักดวลนะฮะนอกจากว่าจะได้ตาหลิวมาก็อาจจะคิดดูใหม่ครับอ่ะมาดูนะฮะว่าไอเทมในรอบนี้โอ้โห มีแค่สองอย่างนะฮะเป็นเข็มขัดกับผ้าคลุมไม่ค่อย work เท่าไหร่และก็ตัวออกมาเป็น silver ฮะสองดาวทำเป็นเซฟเฟอร์ได้ฮะสำหรับเข็มขัดกับผ้าคลุมซึ่งถ้าเราไม่ทำตอนนี้ไอเทมชิ้นเล็กๆก็จะไม่ออกมาแล้วนะฮะเพราะงั้นเดี๋ยวผมทำไปเลยก็แล้วกันฮะไม่งั้นก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนไอเทมโดยการใช้ Reforger ฮะตอนนี้มีอยู่ชิ้นหนึ่งมันจะทำการสุ่มไอเทมที่มีนะฮะเป็นไอเทมอื่นซึ่งตอนนี้ที่เน่าๆก็น่าจะเป็นเซฟเฟอร์นะฮะอยากจะเปลี่ยนมากที่สุดเลยและในรอบนี้เนี่ยก็เจอกับนักสู้ครับมีเป็นไทม์เคนสามดาวอ่ะมาดู skill ของสเวนครับสเวนนี่แปลงร่างเป็นมังกรฮะและดูเหมือนว่าจะทำการ burn ศัตรูรอบๆนะฮะถือว่าใช้ได้ฮะเป็นตัว ห้า บาทที่เหมาะสำหรับไว้แนวหน้าฮะหรือไว้ตรงกลางฮะให้โดนศัตรูเยอะๆครับอ่ะตอนนี้เหลือแค่ Kalista ตัวเดียวฮะและก็เรียบร้อยครับชนะไป damage อันดับสองก็เป็นสเวนนะฮะโอ้โหแซงกาลิโอมาด้วยแต่ไอเทมตอนนี้ไม่มีให้เนี่ย <laughs> จริงๆน่าจะใส่ไอเทมเป็นพวกเน้นๆป้องกันนะฮะทำให้สเวนเนี่ยตายยากขึ้นนะฮะและในตอนนี้เนี่ยเรามีเป็นผู้ดูดกลืนด้วยก็ทำให้ได้รับ เอช พี กลับขึ้นมาด้วยฮะเวลาโจมตีครับอ่ะในรอบนี้เนี่ยผมเอาไพ่ครับมาใกล้ๆกับ Azir ฮะเพิ่งคิดออกว่ามันจะสร้างเกราะป้องกันนะฮะไพ่ตอนนี้ก็น่าจะได้รับเกราะป้องกันจากผสานผู้ป้องกันด้วยนะฮะลืมไปฮะวางแยกไว้อยู่ตั้งนานลืมไปเลยว่ามันสร้างเกราะป้องกันฮะสำหรับผู้ป้องกันก็นานไปหน่อยไม่เป็นไรและก็สเวนฮะยังไม่ได้มาวางตรงกลางฮะกลัวตาย <laughs> รอบนี้ครับเจอกับแม่นปืนครับทิศทาน่าสามดาวตีฟรีด้านหลังแล้วก็ดูเหมือนว่าจะล้วงไปไม่ถึงทิศทาน่าฮะทิศทาน่าตอนนี้โอ้โห โดนลากไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรฮะกาลิโอของเราไม่ไหวนะฮะ damage ไม่ถึงแล้วฮะแม่นปืนโหดจริงครับถ้าไม่รีบฆ่านี่คือเราจะตายก่อนนะฮะและฝั่งเขาก็มีเป็นวิญญาณด้วยนะครับวิญญาณเนี่ยทำให้ทั้งทีมครับได้รับความเร็วในการโจมตีฮะเมื่อวิญญาณใช้ skill ซึ่งก็ถือว่าเป็น combo ที่ดีฮะถึงแม้ว่าแนวหน้าจะไม่หนามากแต่สามดาวเยอะแบบนี้ฮะเน้นฆ่าเร็วดีกว่า สถานการณ์ตอนนี้คือยุ่งยากแล้วฮะไปแบบนี้มันไม่รอดแน่ๆอ่ะลีนฟอร์เจอร์ฮะมาเป็นเดดแคปครับเพิ่มพลังเวท <laughs> โอ้โห เพิ่มพลังเวท เอ่อผมไม่รู้จะให้ใครจริงๆนะฮะตัวไหนเน้นเวทบ้างฮะไพ่นี่ก็เดี๋ยวดูนี่ดีกว่าดู damage สีฟ้าดีกว่าฮะก็จะเป็นวลาดนะฮะแต่วลาดเหมือนว่าจะเป็นตัวเน้นถึกนะฮะไม่ได้เน้นโจมตีเวทเท่าไหร่เอ้ยอันนี้คือไม่มีประสบการณ์จริงๆไม่รู้จะให้ใครนะฮะเดี๋ยวขอดูอีกสักรอบหนึ่งฮะขอดู damage สักหน่อยว่าตัวไหน damage เวทดีๆในรอบนี้ครับเจอกับขุนศึกครับสามดาวสามตัวนิดาลี่สามดาวแล้วนะฮะต้องให้อาท็อกลากมาฮะแต่อาท็อกไม่ได้ลากแล้วฮะตายไปซะก่อนนิดาลี่ตอนนี้ก็เหมือนว่าจะตีฟรีครับไม่มีใครหยุดได้นะฮะสเวนของเราก็ถึกมากเหมือนกันนะฮะโดนหลายดอกก็ไม่ตายสักทีและก็เรียบร้อยครับกาลิโอของเราตายไปแต่ยังเหลือสเวนที่เป็นร่างมังกรอยู่ครับชนะไปในรอบนี้ครับโอเคผมว่าสเวนนี่ให้ Deathcap ก็ดีฮะดูเหมือนว่า damage เวทจะดีเหมือนกัน และตัวในรอบนี้ครับมีเป็นสเวนมาฮะโอ้โหสเวน item ไม่ดีเลยเซเฟอร์เอ่อ Kalista ก็ item ไม่ดีวลาดก็พอได้ครับแต่ item มันไม่ค่อยแก้ทางแม่นปืนเท่าไหร่ผมว่าผมเอาอาร์ทรอกดีกว่าฮะยังไม่สองดาวด้วยรวมทั้ง item เนี่ยมันก็มาช่วยเป็นตัวแทงได้ด้วยนะฮะ พยายามเล่นๆไปก่อนฮะกลุ่มลัทธิของเรามาไม่ครบสักทีอ่ะเอาอาร์ทอกลงไปครับแล้วเดี๋ยวมาดู skill ของสเวนเนี่ยฮะคือ อ่ะเดี๋ยวเอาให้ก็ได้ผมไม่รู้จะให้ใครเหมือนกัน หลังจากให้ไปแล้วฮะมาดูครับว่าจะ work ไม่ work ครับรอบนี้ฮะเจอกับวิญญาณมังกรฮะสเวนสองดาว item แบบ full มากเลยและกาลิโอของเราฮะตอนนี้ลงมาครับ stun ไปทั้งแก๊งนะฮะ Kalista ของเรายังตีฟรีอยู่นะฮะมอร์กาน่านี่ skill debuff มาไม่ถึงและก็เรียบร้อยครับชนะไปโอ้โห skill ของสเวน damage ดีขึ้นมาเยอะเลยฮะ item ชิ้นเดียวแล้วก็วางไว้ในตำแหน่งเดิมนะฮะผมไม่ได้เปลี่ยนตำแหน่งมาตรงกลางสักทีฮะกลัวว่าจะตายยังไม่สองดาว <laughs> มากันต่อกับภาษานักด่วนนะฮะ ตอนนี้เราไม่เจอตัวอะไรก็เร่งเวลลงไป เดี๋ยวไปสุ่มอีกทีตอนเวลเก้าเลยนะฮะ หาซิลเลียน แล้วในรอบนี้ครับดูเหมือนว่านาซัตของเขาจะสามดาวนะฮะ แต่ skill มาโดนวลาดครับทำให้วลาดเนี่ย slow ไป Kalista ของเรายังคงตีฟรีอยู่นะฮะ และก็เรียบร้อยครับฝั่งเราชนะไปฮะ นี่คือความโกงของ item เพิ่มระยะนะฮะ มา combo กับ Azir ที่มีทหารมาป้องกันด้านหน้าฮะ คือเขาลวงมาไม่ถึงคือสบายแล้ว และ item ในรอบนี้ครับเป็น item ป้องกันนะฮะ โอเค พอได้อยู่ฮะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราถ้ามีแนวหน้าสบายๆหนาๆ Kalista ตีฟรีทุกอย่างเนี่ยก็น่าจะเล่นง่ายมากขึ้นฮะ ซึ่ง item ตรงนี้อาจจะมาให้อาร์ทรอกไม่ก็วลาดนะฮะ ตอนนี้เป็น blue buff ด้วยทำให้วลาดตายยากขึ้นฮะ ถ้าใช้ skill ก็จะมา heal ตัวเอง heal เพื่อนร่วมทีม นอกจากได้ item แล้วฮะ ก็อาจจะได้เป็นเงินนะฮะ เรียบร้อย หกสิบเจ็ด บาท โอ้โห มอร์กาน่ามา สองตัวเลย แต่ไม่ทำฮะ ตอนนี้วางแผนไว้อาจจะไปทางผู้ป้องกันฮะ ผู้ดูดกลืนอาจจะโลโลทิ้งนะฮะ สเวนนี่อาจจะไข่ทิ้งรอซิลเลียนมาก่อนนะครับ ก็จะลงไปแทนสเวน ซึ่งในรอบนี้เนี่ยผมเอาซิลเวอร์ลงไปฮะ เอาลงไป buff นะฮะ แต่ buff จะวางยังไงดี วางไม่ถูกฮะในระยะสองช่องตรงนี้อาจจะถึงอยู่เหมือนกันหรือเปล่าแต่ถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้หวังอะไรกับ buff เพิ่มความเร็วมากมายแต่ก็อยากได้นะซึ่งระยะการโจมตีของซิลเวอร์เนี่ยมันใกล้กว่า Azir นะฮะก็เลยต้องเอาซิลเวอร์ไว้ด้านหน้าแล้วก็ดูเหมือนว่า Kalista ฮะจะไม่ได้ buff ความเร็วในการโจมตีฮะไม่เป็นไรครับคือขอแค่ได้ตีฟรีผมว่าผมพอใจแล้วในรอบนี้ครับก็เจอกับนักสู้ฮะสามดาวสองตัวฮะมีเป็นเมาไคกับทามเคนถึงแม้ว่าจะใส่ item damage ฮะแต่ damage มัน boost ไม่ขึ้นฮะเป็นตัวแทงซะมากกว่าฮะเมาไคนี้ก็มี damage หน่อยแต่ก็ไม่ไหวอยู่ดีครับเราชนะไปฮะ มากันในรอบหกขีดสองนะฮะอ่ะเดี๋ยวขอสุ่มหาตัวสักหน่อยฮะขาดลัทธิอีกตัวหนึ่งแล้วก็เป็น Azir ครับขึ้นเป็นสองดาวซิลเลียนมาแล้วนะฮะเท่ากับว่าในตอนนี้เนี่ยเราไปทางเก้าลัทธิได้แล้วนะฮะกาลิโอเนี่ยก็จะเป็นสามดาวจะโหดมากๆเลยนะครับซึ่งผมคิดว่าผมจะไม่เล่นผู้ดูดกลืนก็แล้วกันฮะสเวนนีเอาออกไปนะฮะแล้วก็น่าจะขายทิ้งไปเพราะว่าเรามีเป็น item เพิ่มระยะมีเป็น Azir สองดาว Kalista เนี่ยน่าจะได้ตีฟรีและในรอบนี้ครับเจอกับขุนศึกฮะมาดูกันครับว่านิดาลี่เนี่ยจะมีผลอะไรกับเราไหมฮะปาตัวที่อยู่ไกลที่สุดฮะซึ่งมันจะติดทหารนะไม่โดน Kalista ฮะและในตอนนี้เนี่ยกาลิโอลงมาแล้วฮะ stun ไปแทบทั้ง map นิดาลี่ก็ดูเหมือนว่า skill ฮะจะปาไปโดนไพ่นะฮะทำให้ Kalista และทหารฮะยังอยู่ได้อยู่ครับทารอนพยายามมาล้วงฮะแต่เข้าไปไม่ถึง Kalista จริงๆ และก็เหลือนิดาลี่ตัวสุดท้ายครับเรียบร้อยฮะผมว่าแผนนี้นี่ work อยู่เหมือนกันฮะ Kalista ใส่เป็น item เพิ่มระยะแล้วมี Azir ฮะมาคุ้มกันโดยมีทหารฮะบังด้านหน้าอยู่ใครมาล้วงเนี่ยเข้าถึงตัวยากแน่นอนขนาด Kalista สองดาวฮะ damage ยังนำกาลิโอมาขนาดนี้เลยนะฮะเพราะว่าศัตรูเนี่ยเป็นขุนศึกด้วย เอช พี เยอะนะฮะ damage เพิ่มเติมก็เลยได้เยอะอ่ะตอนนี้ครับยังคิดอยู่ว่าเดดแคปจะเอาให้ใครซึ่งก็คิดว่าน่าจะให้เป็นวลาดนะฮะเพราะว่าวลาดนี่ skill อาจจะแรงขึ้นอาจจะได้ heal แรงขึ้นอาจจะยืนได้นานขึ้นด้วยนะฮะ รอบนี้ครับเจอกับนักดวลนะฮะ Kalista เหมือนกันแต่เรามีไพ่ครับไปล้วงแล้วก็ไปทำ debuff ด้วยฮะทำให้ศัตรูเนี่ยโจมตีช้าลงเล็กน้อยนะฮะแต่ฝั่งเขามีนักดวลก็อาจจะช่วยอะไรได้ไม่มากและในตอนนี้ฮะกาลิโอลงมาครับ stun ไว้แล้วก็พร้อมกับแทงให้ Kalista ตีฟรีอยู่เหมือนเดิมและก็เรียบร้อยครับไม่ติดปัญหาอะไรฮะ แตกไปอีกหนึ่งทีมฮะตอนนี้ก็เป็นสองทีมสุดท้ายแล้วฮะอ่ะมาดูกันครับว่า item ในรอบนี้เลือกมาเป็นอะไรดีครับผมว่าน่าจะต้องเลือก item ครับเพราะว่าตัวเนี่ยไม่มีอะไรน่าสนใจเลยและ item ตอนนี้ที่คิดคิดไว้ก็น่าจะเป็นชาวออสตีมเน็ตเอามาเพิ่ม Max เอ็ม พี ให้กับศัตรูที่อยู่ในแถวตัวที่เราใส่นะฮะ mana ของศัตรูตัวนั้นเนี่ยจะขึ้นช้าลงหรือถ้าพูดง่ายๆก็คือเราจะได้ออก skill ก่อนครับและในตอนนี้เนี่ยอาร์ทรอกครับเป็นสองดาวแล้วนะครับเพิ่งจะสองดาวส่วน item ชิ้นนี้เอาให้ใครดีวลาด item full แล้วนะครับคิดว่าน่าจะให้อาร์ทรอกแล้วกันนะฮะเพราะว่า มันเพิ่มเกราะป้องกันด้วยนะ และก็เพิ่มในเรื่องของ critical นิดหน่อย ผมว่าเอาให้อาร์ท็อกนี่ก็ช่วยให้ยืนได้นานขึ้นอีกนิดหนึ่ง ส่วนเงินในตอนนี้ฮะเหลือบานเลยจริงๆนะฮะซิลเลียนยังไม่สองดาวครับอาจจะต้องสุ่มหาสักหน่อยครับ และก็ยังไม่ได้เลื่อนตำแหน่งฮะอาจจะต้องเลื่อนตำแหน่งใหม่เพราะว่าอาร์ท็อกนี่ยิง skill item ไปไม่ค่อยโดนใครสักเท่าไหร่เลย และในคิวสุดท้ายนี่เองครับเจอกับแม่นปืนนะฮะมีเป็นทริปพน่าสามดาวครับอยู่ด้านในมุมขวาเลย และในตอนนี้ก็เริ่มจะล้วงเข้าไปถึงแล้วนะฮะเข้าไปช้าหน่อย ต้องจัดตำแหน่งกันใหม่ครับโอ้โหด้านหลังของเราตายกันหมดแล้วฮะเหลือแค่กาลิโอตัวสุดท้ายครับตีเข้าหรือเปล่าฮะเรียบร้อยครับสามดาวกาลิโอนี่โหดจริง กลับมากันที่บ้านของเราฮะเจอเป็นไพ่ครับขึ้นเป็นสองดาวสองตัวฮะต้องการหาซิลเลียนนะให้สองดาว ซึ่งก็ขาดอยู่อีกตัวหนึ่งครับและจริงๆเนี่ยผมมีเป็น Loaded Dice ก็คือไอเทมลูกลูกเต๋าเนี่ยถ้าเราเอาไอเทมนี้ฮะไปกดให้ตัวที่เราต้องการสุ่มหาฮะมันจะมีโอกาสเจอตัวนั้นๆด้วยเหมือนกันฮะซึ่งมันอาจจะเจอตัวที่อยู่ในภาษาที่เราต้องการนะครับซึ่งบอกตรงๆเลยว่าลืมนะ <laughs> ลืมไปเลยมองไม่เห็นนะฮะลืมใช้และในรอบนี้ครับก็เลื่อนอาร์ทอกไปทางขวาแล้วฮะให้ Shroud of Stillness ครับยิงโดนแม็กมานาจะได้เพิ่มช้าลงครับทำให้ทริสซาน่าเนี่ยอาจจะยิง skill ได้ช้าลงฮะและก็เรียบร้อยครับทางขวามือเนี่ยโดนกาลิโอลงมา stun ไว้ครับพร้อมกับโดนเก็บไปในรอบนี้ครับโดนลุมขนาดนี้โอ้โหชนะไปฮะ เรียบร้อยครับแตกเป็นที่เรียบร้อยฮะนี่คือทีมลัทธิที่ไม่ต้องทำสามดาวก็ชนะได้นะฮะเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายที่สุดอย่างที่บอกไปมือใหม่ก็เล่นได้นะสะสมตัวให้ครบหา Chosen ให้ตรงแต่เดี๋ยว patch ใหม่มาอาจจะไม่มี Chosen แล้วและก็อาจจะมีภาษาอื่นๆเข้ามาตรงนี้ก็อาจจะเล่นเพื่อศึกษาไอเทมไปก่อนเพราะว่าไอเทมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนอกจากมีการเพิ่มระบบ curse ขึ้นมานะฮะก็ไว้เดี๋ยวรอดูกันครับว่าจะออกมาเป็นยังไงฮะและในวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านฮะไม่ว่าคุณจะกดไลค์กด subscribe หรือกดแชร์รวมทั้งผู้ที่กดสมัครสมาชิกกันมาด้วยฮะขอขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ฮะสวัสดีครับ